ลงไปดูสงขลากันหน่อยค่ะ ทางกรมทางหลวงชนบทเนี่ยนะคะได้เปิดเผยว่าตอนนี้ถนนเลียบทะเลสงขลาสายสข4009อำเภอกระแสสินกว่า 10 กิโลเมตร ตอนนี้ คืบหน้าไปแล้วกว่า 70% คือถนนเส้นนี้เนี่ยเป็นไปตามแนวทางการพัฒนา Thailand Riviera และเขาก็ทำแล้วเนี่ยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีความคืบหน้า โดยทางกรมทางหลวงชนบทนะคะได้ดำเนินการตามมติครม.ในการพัฒนาทางหลวงชนบท สนับสนุนแผนพัฒนาการท่องเที่ยวเลียบชายฝั่งทะเลด้านตะวันตกของอ่าวไทย หรือว่า Thailand Riviera นะคะ ส่งเสริมศักยภาพด้านการท่องเที่ยวริมชายฝั่งทะเลสาบสงขลาและพัฒนาโครงข่ายทางหลวงชนบท อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนด้วยนะคะ ก็เริ่มดำเนินการแล้ว และตอนนี้คืบหน้าไปแล้วกว่า 70% ด้วยกันค่ะ เป็นถนนแอสฟัลติกคอนกรีต 2 ช่องจราจรกว้าง 7 เมตรนะคะ แล้วก็พร้อมขยายความกว้างของได้อีกนะ มีการติดตั้งระบบไฟฟ้าทางรางระบายน้ำทางเท้านะคะ ทุกอย่างก็อำนวยความสะดวกเรื่องของการจราจรแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยงบประมาณในการก่อสร้าง 124 ล้านบาทค่ะ ตอนนี้คืบหน้าไปแล้วกว่า 70% นะคะ ซึ่งถ้าสร้างเสร็จแล้วก็จะช่วยยกระดับโครงข่ายสายทางเชื่อมแหล่งท่องเที่ยวที่ได้มาตรฐานของจังหวัดและภูมิภาค รองรับการขยายตัวของเมืองรองและส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวชายฝั่งทะเลภาคใต้แหล่งใหม่ที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายเดินทางสะดวกแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นค่ะ